สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่าเช่นเคยนะคะ เรามาแนะนำให้ชมกับ ISUZU DRAGON POWER RODEO LS 4 Wheel นะคะ คันนี้แจ้งจดทะเบียนในปี 43 นะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ เครื่องยนต์ 2,800 ซีซี turbo นะคะ มี 2 เกียร์ค่ะ เกียร์ 4 Wheel ด้วยนะคะทุกท่าน ขับขี่สบายค่ะ แอร์เย็นนะคะ เลขไมล์ 200,000 กว่าโลค่ะ ภายในสภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ เป็นรถบ้านๆค่ะ เครื่องสีเล่มเดิมนะคะ คลัชชีสวยค่ะ ภายในเบาะมีรอยขาดตำหนิตามรูปนะคะ ทุกท่านสามารถไปหุ้มใหม่หรือว่าจะซื้อหนังหุ้มนะคะ มาคลุมแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ คลัชชีสวยค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ มียางอะไหล่ให้นะคะ ภาษีพรบถึงเดือนกันยานะคะ 7 กันยา 66 ค่ะ ณ ตอนนี้ยังไม่ขาดนะคะ ขับขี่ได้ปกติค่ะทุกท่านมาในราคาตัดนะคะ คันนี้ราคาตัดอยู่ที่ 95,000 บาทค่ะ รถยนต์มีตำหนินะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็คือเจ้าของแจ้งไว้ให้แบบชัดเจนนะคะ สีโดยรวมต้องเก็บค่ะ ข้างซ้ายข้างขวาสีดูเป็นคลื่นๆนะคะ ฝากระโปรงหลังคาซีดค่ะ ไม่ซีเรียสนะคะ ก็ไปใช้งานกันได้ค่ะทุกท่าน ส่วนภายในนะคะ เบาะคู่หน้ามีรอยขาดตามที่แอดมินได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ เราสามารถที่จะไปหุ้มเบาะใหม่นะคะ หุ้มเบาะใหม่ก็ราคาหลักพันเท่านั้น หรือจะไปซื้อ หนังคลุมนะคะรำเอามาสวมเลยนะคะ ก็สะดวกสบายไปอีกแบบค่ะทุกท่าน เน้นใช้งานนะคะ ด้านการใช้งานเครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่มีปัญหานะคะ มีเพียงแค่สีไม่สวยกับเบาะขาดเท่านั้นเองนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ 95,000 บาทนะคะ รับได้เข้าไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ตรวจสอบเอกสารพร้อมกับสภาพของรถให้พึงพอใจก่อนตัดสินใจนะคะ รถอยู่ที่เพชรเกษม 81 บางบอน 5 นะคะ เบอร์โทรผู้ขายพร้อมรายละเอียดอยู่ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ